สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะฮะสู่ประเทศสิงคโปร์นะฮะ เรามาถึงแล้วเย้ แต่ว่า มาแบบหมดแรง <laughs> ง่วงนอนนะเพลียมากนะ ตอนนี้เวลาก็ใกล้จะบ่ายโมงแล้วนะฮะ เดี๋ยวออกไปเอากระเป๋ากันแล้วก็ ไปโรงแรมไปพักก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที โอเค ผ่านตม.มาได้เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็มาเอากระเป๋านะ ครับก็สถานีต่อไปนะฮะก็คือการนั่ง MRT นะฮะไปลงแถวที่พักนะฮะตรงอยู่ในย่านลิตเติ้ลอินเดียนะฮะ ก็โชคดีเรามีบัตรแล้วนะ เพราะว่าคราวก่อนที่มายังไม่ได้ขายทิ้งไปนะฮะก็ใช้บัตรเดิมได้นะ เดี๋ยวไปเติมเงินเพิ่มอีกสักหน่อยนึง เข้ามาแล้วนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปเรื่อยๆนะ ไปต่อตรงนี้นะ แล้วก็ไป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 เรื่อยๆนะ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ ขอดูแผนที่ก่อน แผนที่ MRT
Change at this station for the Downtown Line.
ครับตอนนี้ก็ออกมาแล้วนะฮะ ก็ออกมาที่สถานีเมนเดเมียนะฮะ ก็ไม่เคยมาเหมือนกันนะสถานีนี้นะฮะ แต่ว่าดูแล้วมันน่าจะเดินง่ายกว่านะ ไกลกว่าสถานีที่เป็นสายสีม่วงนิดหน่อยนะ แต่ว่ามันไม่ต้องนั่งรถให้แบบยาวเปลี่ยนหลายทีนะไอ้นี่ลงแล้วแบบออกสถานีไปก็เดินได้เลย แต่ว่าประเด็นคือเหมือนรถไฟฟ้าบ้านเราอะนะ มีอยู่4ประตูนะฮะ เราไม่รู้ว่าจะออกประตูไหนนะ เดี๋ยวลองไปดูป้ายดูแล้วกันว่าเราจะต้องออกประตูไหนนะ ถึงจะเดินง่ายที่สุด แล้วที่สำคัญก็คือไม่มี GPS ด้วยนะฮะ ก็ค่อยว่ากันนะ ยังไงไม่ยากอยู่แล้วฮะ คืนนี้จะต้องถึงบ้านน่ะ <laughs> ถึงที่พักอ่ะ โอเคไปฮะ ยังไม่ทันถึงโรงแรมนะเจอร้านข้าวกินข้าวก่อนดีกว่าไม่ไหวแล้วหิว มีข้าวมันไก่ด้วย ดีนะตรงนี้มีเป็นศูนย์อาหารนะฮะ ก็มีให้เลือกหลายอย่างเลยเนี่ยข้างบน ยิ้มออกแล้ว <laughs> หลังจากที่เหนื่อยนะหิวด้วยนะ ก็เดินมานะครับระหว่างทางไปโรงแรมซึ่งโรงแรมอยู่ไม่ไกลนะฮะห่างจากตรงนี้น่าจะประมาณสัก500 เมตรนะครับเพลินเจอศูนย์อาหารนะฮะเป็นศูนย์อาหารที่ไม่ใหญ่มากแต่ว่ามีอาหารที่ผมอยากกินซึ่งผมมาสิงคโปร์เนี่ยผมอยากกินข้าวมันไก่มากนะฮะเนี่ย คือไม่รู้เป็นอะไรนะแบบคืออยากกินข้าวมันไก่สิงคโปร์ทั้งที่ข้าวมันไก่บ้านเราผมว่าอร่อยกว่านะแต่มันอาจจะเป็นเพราะว่าเนี่ยฮะมันเขาแยกไม้เป็นจานๆแบบนี้ด้วยหรือมั้งแล้วมันดูน่ากินนะฮะแล้วก็ น้ำจิ้มก็โอเคนะฮะก็มีรสชาตินะฮะแล้วก็อันนี้เป็นเซตนะแต่ว่า อร่อยใช้ได้ครับ แล้วก็คือที่สำคัญศูนย์อาหารแห่งนี้มันมีหลายอย่างนะมีทั้งแบบมี ข้าวมันไก่นะแล้วก็เป็นข้าวหมูกรอบข้าวหมูแดงนะแล้วก็เป็นหมี่หมูกรอบหมี่หมูแดงนะฮะมีหมี่เป็ดแล้วก็มี ไอโจ๊กด้วยนะฮะเนี่ยแค่ร้านนี้ร้านเดียวนะส่วนร้านอื่นๆผมไม่สนนะเพราะว่าผมจะชอบกินพวกเมนูพวกนี้แหละฮะ ดังนั้นก็นะเอาเป็นว่าถือว่าโชคดีมากๆนะฮะที่แบบมามีศูนย์อาหารอยู่ใกล้ๆกับที่พักนะครับ อร่อยอ่ะ น้ำจิ้มมันเผ็ดเดียวชอบ คือบอกว่าชอบที่มันแยกมานะแต่สุดท้ายก็เอามาราดอยู่ดีนะ มีผักด้วยนะ ซีอิ๊วดำ ราดพอเป็นพิธี หนังเขานิ่มมากเลยอ่ะ หนังเขาแบบนิ่มมาก แต่จริงๆหนังบ้านเราก็นิ่มนะ โอเคฮะอร่อยไม่ผิดหวัง จานนี้ที่เห็นทั้งเซตเนี่ยฮะ ราคา5 เหรียญ คือถ้าใครไม่เคยมาสิงคโปร์อ่ะ บอกเลยนะระวังพลาดเรื่องราคา เพราะแม่งพอเราเห็น5 เหรียญเฮ้ยนึกว่าไม่เยอะ ที่ไหนได้มันเหรียญหนึ่งมัน23-24 บาทนะ ฉะนั้นจานนี้ก็ตกประมาณ110 บาท แต่ว่าเมนูที่ถูกที่สุดอยู่ที่3เหรียญนะฮะ ก็ประมาณ75 70 บาท ก็เป็นอะไรที่แพงอยู่นะสำหรับค่าครองชีพสิงคโปร์นะแต่ว่า อันน่ะก็รับได้เพราะปกติบางมื้อที่อยู่ อินโดก็กินมื้อละ50-70เหมือนกัน โอเคฮะเดี๋ยวทานต่อแล้วกันครับ กำลังอร่อยเลย สบายแล้วฮะอิ่มสบายท้องแล้วก็ รู้สึกแถวนี้มีร้านของกินเยอะด้วยนะ นี่ก็ร้านของกินอีกแล้ว สบายเลยฮะ เพราะว่า เรามาสิงคโปร์ครั้งนี้นะฮะ ตั้งใจมาพักผ่อนนะครับ ใช้ชีวิตให้สบายๆนะกินแล้วก็นอน เที่ยวพอเป็นพิธี โอเคไปโรงแรมกันต่อ น่าจะอยู่ไม่ไกลแล้วนะฮะ โอเคฮะก็ประมาณ1กิโลนะฮะจากสถานีที่เราลงรถนะตอนนี้เราก็มาถึงโรงแรมแล้วเนี่ยฮะ <clears throat> New Sociality นะฮะ Backpacker โอเคฮะเข้าไปเช็คอินกันเลยครับเพราะว่าเราบุ๊กมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ Hello. Yeah, I'm already booking for 4 nights. โอเคนะตอนนี้ได้คีย์การ์ดมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ โอ้ยมีรหัส Wi-Fi ด้วย โรงแรมก็เท่าที่ดูก็ มีระบบรักษาความปลอดภัยดีนะเพราะว่าต้องแต้มคีย์การ์ดเข้าห้องด้วยนะแล้วก็เข้าโรงแรมด้วยนะ ก็เป็นว่าเดี๋ยวไปเข้าห้องพักกันดีกว่า น่าจะห้องนี้แหละ ลองดูนะเดี๋ยวพาไปดูห้องนอนกันเดี๋ยวพาไปดูเตียง Hello. ก็ อะไรประมาณนี้นะ ก็อยู่กันง่ายๆนะ ดูเหมือนเป็นโรงแรมที่สำหรับคนท้องถิ่นด้วยนะ เตียงของเราก็เตียง213
Some length of TV.
โอเค เราเตียงนี้เราเตียงบน ก็ตามนี้ฮะ พักผ่อนก่อนแล้วกัน เอาละฮะตอนนี้ก็ได้เวลาประมาณ2 ทุ่มกว่าแล้วนะฮะก็ หลังจากพักผ่อนกันจนเต็มที่แล้วนะฮะก็รู้สึกมีแรงขึ้นมาอีกนิดนึงนะฮะจะปล่อยให้คืนนี้มันผ่านไปแบบเปล่าๆมันก็เสียดายอยู่นะ ดังนั้นเดี๋ยวเราไปถ่ายเมอร์ไลออนกันดีกว่านะฮะ ไปฮะสักหน่อย โอ้ร้านของกินเพียบเลยอะ ที่ผ่านมาก็แบบร้านของกินดังๆเยอะมากนะครับเพราะว่ามีคนแบบต่อคิวรอแบบแน่นมากนะแล้วเป็นคนสิงคโปร์ด้วยนะฮะเพราะว่าดูจากรูปร่างลักษณะผิวพรรณเนี่ยนะแสดงว่าเฮ้ยมันต้องเจ๋งจริงแน่เลยฮะ ไม่ต้องรอพรุ่งนี้เดี๋ยวดูเมอร์ไลออนเสร็จถ้าหากเดินกลับมาแล้วร้านยังเปิดอยู่เดี๋ยวลองไปชิมกันดูนะ เนี่ย ของกินอื้อเลยอะทริปนี้เราจะมาเป็นทริปกิน โอเคไปเดินกันต่อ นี่ฮะบรรยากาศเมอร์ไลออนนะฮะยามค่ำคืนนะฮะที่อ่าวมารีนาเบย์นะฮะก็ข้างหลังก็เป็นโรงแรมนะฮะมารีนาแซนนะฮะ ก็ บรรยากาศเดิมๆนะฮะผู้คนก็เยอะแยะนะครับนี่ขนาด4 ทุ่มแล้วนะ แล้วก็โชว์เมื่อกี้ก็โชคดีนะมาทันพอดีเลยนะครับ ก็เอาเป็นว่าหลังจากนี้เดี๋ยวเรากลับโรงแรมดีกว่าว่าจะกินข้าวแต่ว่ารู้สึกว่ามันเหนื่อยๆนะฮะอยากพักผ่อนมากกว่านะ ดังนั้นเดี๋ยวเรากลับโรงแรมนะฮะไปหาน้ำอะไรเย็นๆกินนะครับแล้วก็ นอนพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่โอเคฮะ คืนนี้ก็สวัสดีฮะบ๊ายบายกันที่เมอร์ไลออนแล้วกันฮะบ๊ายบาย สวัสดีฮะกินแหลกแดกเรียกยามค่ำคืนนะฮะก็จริงๆเมื่อกี้ว่าจะลาตรีสวัสดิ์กันแล้วนะแต่ว่าตอนเดินผ่านกับที่พักนะผ่านร้านอาหารที่ตอนขามาเนี่ยคนมุงเยอะมากนะแล้วก็อดใจไม่ไหวนะแล้วก็หิวนิดๆนะจริงๆปกติไม่กินก็ได้นะแต่ว่าคืออยากลองนะเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าจะมีเวลามื้อค่ำเมื่อไหร่นะฮะก็อันเนี้ยฮะ หน้าตาก็จะประหลาดๆนะดูเละๆดูเยอะๆนะแล้วก็ มีกลิ่นหอมเหมือนเครื่องแกงเครื่องเทศนะฮะคล้ายๆกับพวกมัสมั่นอะไรแนวๆนั้นนะฮะผมเห็นคนสั่งกันเยอะมากนะผมก็เลยเฮ้ยแบบ ขอลองกินดูหน่อยดีกว่านะว่าเป็นไงที่สำคัญไม่แพงด้วยนะ 4.4 เหรียญเท่านั้นเองนะถูกกว่าไอ้ข้าวมันไก่เมื่อตอนเที่ยงอีกนะ <coughs> โอเค อันนี้นะมันก็จะมีราดน้ำอะไรมาไม่รู้ฮะไอ้ที่บอกว่าคล้ายๆกับน้ำมัสมั่นนะแล้วก็มันก็จะมีใส่ๆมาหลายอย่างนะเท่าที่สังเกตได้อันนี้น่าจะเป็นกะหล่ำปีนะฮะก็คือราดข้าวคล้ายๆกับแกงกะหรี่นะฮะ เป็นกะหล่ำปีฮะ กินแล้วอารมณ์คล้ายๆกับแกงกะหรี่เลยฮะ แล้วอันนี้เป็นหมูสามชั้นนะน่าจะเป็นหมูพะโล้นะฮะ นิ่มมากครับนิ่มมาก ใจสองอันเนี้ยผมไม่รู้ว่าอะไรให้มาสองชิ้น น่าจะเหมือนกันเป็นกรอบๆนะฮะ เหมือนแป้งทอดอะไรสักอย่าง อ๋อ กุ้งชุบแป้งทอดด้วยเฮ้ยนี่ รู้แล้ว มันก็คือข้าวแกงกะหรี่นี่เอง จะหกอยู่แล้ว ข้าวแกงกะหรี่แบบของคล้ายๆของญี่ปุ่นนะมันก็จะมี กุ้งชุบแป้งทอดมาให้ด้วยนะแต่นี่คงจะเป็นข้าวแกงกะหรี่สไตล์ สิงคโปร์นะ อร่อยดีฮะอร่อยใช้ได้เลย ส่วนใหญ่คนก็สั่งอันนี้กันนะมัน มีหลายอย่างเดี๋ยวไปถ่ายรูปมาให้ดู
可以吃。啊。